สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวัดสุพรรณบุรี มีทั้งหมด สิบ อำเภอนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี มีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ประกอบไปด้วย ยี่สิบ ตำบล ได้แก่ ตำบลท่าพี่เลี้ยง ดอนโพทอง รั้วใหญ่ บ้านโพ ทับตีเหล็ก สระแก้ว ท่าละหัด ตลิ่งชัน ไผ่ขวาง บางกุ้ง โคกโคเฒ่า ศาลาขาว ดอนตาล สวนแตง ดอนมะสัง สนามชัย พิหารแดง โพพยา ดอนกำยาน และสนามคลี สอง อำเภอเดิมบางนางบวช ประกอบไปด้วย สิบสี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลเขาพระ ผัวเขา เดิมบาง ผัวนา นางบวช บ่อกรุ เขาดิน วังศรีราช ปากน้ำ ป่าสะแก ทุ่งคลี ยางนอน โคกช้าง และหนองกระทุ่มครับ สาม อำเภอด่านช้าง ประกอบไปด้วย เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองมะค่าโมง ด่านช้าง ห้วยขมิ้น องค์พระ วังคัน นิคมกระเสียว และวังยาว สี่ อำเภอบางปลาม้า ประกอบไปด้วย สิบสี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลโคกคราม องครักษ์ บางปลาม้า จระเข้ใหญ่ ตะค่า บ้านแหลม บางใหญ่ มะขามล้ม กฤษณา วังน้ำเย็น สาลี วัดโบสถ์ ไผ่กองดิน และวัดดาว ห้า อำเภอศรีประจัน ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลศรีประจัน ปลายนา บ้านกลาง วังว่า มดแดง วังน้ำซับ บางงาม วังยาง และดอนปลู หก อำเภอดอนเจดีย์ ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลดอนเจดีย์ หนองสาหร่าย ไร่รถ สระกระโจม และทะเลบก เจ็ด อำเภอสองพี่น้อง ประกอบไปด้วย สิบห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลสองพี่น้อง บ้านช้าง บางเลน ต้นตาล บางตาเถน ศรีสำราญ บางตะเคียน ทุ่งคอก บ้านกุ่ม หนองบ่อ หัวโพ บ่อสุพรรณ บางพลับ เนินพระปราง และดอนมะนาวครับ แปด อำเภอสามชุก ประกอบไปด้วย เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลย่านยาว วังลึก สามชุก หนองผักนาค บ้านสระ หนองสะเดา และกระเสียว เก้า อำเภออู่ทอง ประกอบไปด้วย สิบสาม ตำบล ได้แก่ ตำบลอู่ทอง ดอนคา สะยายโสม พลับพลาชัย จระเข้สามพัน บ้านโค้ง บ้านดอน เจดีย์ ยุงทลาย สะพางลาน ดอนมะเกลือ กระจัน และหนองโอ่งครับ และสุดท้าย สิบ อำเภอหนองหญ้าไซ ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองหญ้าไซ แจงงาม หนองราชวัตร หนองขาม หนองโพ และทับหลวงครับ และนี่ก็คือเขตในจังหวัดสุพรรณบุรีมีทั้งหมด สิบ อำเภอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ